หลังจากที่เฟลลี่มาเชลเจ็บไป 3 เดือนตอนนี้เนี่ยผ่านมาราวๆ1เดือนแล้วครับและเหลือเวลาอีก8 week ที่เฟลลี่มาเชลจะ comeback กลับมานะนอกเหนือไปกว่านั้นตอนนี้แบ็กซ้ายของเรามีเพียงแค่คีรันเบสและก็เมอร์ฟี่ครับทางด้านของอาโลวิเวอร์ก็ถูกขายออกไปใน part ที่แล้วลองมาคำนวณดูแล้วเนี่ยผมคิดว่าคีรันเบสกับเมอร์ฟี่ถ้าเล่นในลีกวันผมว่าไหวครับไม่จำเป็นต้องเสริมแล้วแหละในส่วนของ CB เยอะมากครับไล่ตั้งแต่บาลโดนี่ยาวไปถึงทางด้านของโจชัวฟีนี่นะครับทั้งหมด 6 คนนะ เราใช้เพียงแค่ 2 คนต่อ 1 เกมเท่านั้นเองและก็กลางรับครับตอนนี้ที่ใช้ได้จริงๆอาจจะเป็นซิงาราสกับทางด้านของแดเนียลซาเมกนะซึ่งแน่นอนนะครับในตำแหน่ง CB นะครับเราต้องหาเข้ามาเติมอีกสักหนึ่งแล้วกันนะครับจะเป็นการยืมก็ได้หรือว่าซื้อขาดก็ได้นะฮะแล้วก็กลางรุกอีกหนึ่งรายที่เอามาช่วยเติมเต็มนะครับผมตอนที่เราเนี่ยไม่มีฟิลลี่มาเชลอยู่นะครับซึ่งแน่นอนนะในช่วงครึ่งฤดูกาลจากนี้ไปน่าจะเป็นครึ่งฤดูกาลที่นักเตะเราไม่ค่อยครบสักเท่าไหร่ฮะ สำหรับใครที่ต้องการเติม FC Coin นะครับผมวันนี้ขอแนะนำ fifacoin.com ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม PS Xbox หรือว่าจะเป็น PC เนี่ยก็สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัยถ้าใช้โค้ดส่วนลด BB What the fuck ลดทันที 5% ครับ ซื้อ coin วันนี้ลดเพิ่มอีก 10% แถมได้แต้มแบบคูณ 2นำไปแลกของรางวัลได้อีกมากมาย ถ้าอยากจะเติม FC 24 ทั้ง PC และ mobile ให้นึกถึง Elastic Shop ร้านเติมเกมที่เปิดมามากกว่า 4 ปี บริการดี ราคาย่อมเยา แถมเติมง่ายแบบ Easy การันตีความปลอดภัยกับเพจที่มีคนติดตามมากกว่า 60,000 คน เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Elastic Shop หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม โนอาเอ็มเบมบ้าครับ CDM กองกลางตัวรับที่สามารถเล่นเป็น CB ได้ด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะสารพัดประโยชน์นะครับ มีความโดดเด่นในการจ่ายบอลสั้นนะครับ ผมมีความเร็วในการวิ่งกระโดดสูงความแข็งแกร่ง control บอลได้ดี แล้วก็เข้าปะทะได้หนักแน่นนะครับนักเตะรายนี้ครับถูกตามจีบโดยทางด้านของเก้งอยู่นะตอนนี้นะครับ เราเนี่ยอยากร่วมวงอยู่นะ แต่ไม่รู้จะมีเงินพอหรือเปล่า ก็ต้องไปลองยื่นดิวดูก่อนละกันนะฮะ การเสริมกลางรับเข้ามาเติมในช่วงครึ่งซีซั่นสุดท้ายเนี่ยน่าจะทำให้แบ่งเบาภาระทางด้านของซิงอาราสและก็ซาเมกนะครับ ในส่วนของเอ็มเบมบ้าเนี่ยผมอาจจะขอเป็นสัญญาแบบ basic term นะ อาจจะไม่ได้ซื้อขาดครับ ขอยืมเพียงแค่ครึ่งฤดูกาลพอ เอาเลยครับผมดูเหมือนว่าเลเวอร์คูเซ่นจะยอมนะครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็ในส่วนของค่าเหนื่อยนะครับผมก็จะแบ่งกันแบบ 50-50 นะครับ เราจ่าย 4,800 เขาจ่าย 4,800 ฮะ เรียบร้อยครับเลเวอร์คูเซ่นยอมปล่อยตัวเอ็มเบมบ้าให้กับเรายืมตัวโดยการแบ่งค่าเหนื่อยเป็น 50-50 ครับ ทีนี้ก็ต้องมาลุ้นนะว่าเอ็มเบมบ้าจะยอมย้ายมาอยู่ทีมเรา หรือว่าสุดท้ายเขาจะย้ายไปเก๊งกันแน่ครับต้องรอดูออสการ์ซาวาเตาครับตัวนี้เป็นกลางรุกจากฝั่งของเดนมาร์กนะก็ถือว่ามีความสูงใหญ่ครับทุกคนแล้วก็คล้ายๆกับฟิลลี่มาแชลผมว่าทรงคล้ายๆกันในเรื่องของความคล่องนะครับผมการออกตัว balance speed ball control เลี้ยงบอลถือว่าดีนะคนที่2ครับคือมาเซลเวนิกครับคนนี้เนี่ยเหลือสัญญาเพียงแค่5เดือน2คนเนี่ยทางด้านของซาวาเตาแล้วก็เวนิกมีความคล้ายคลึงกันเวนิกก็อาจจะมีเรื่องของ tactical ครับการจ่ายบอลที่เฉียบคมกว่าความคล่องแคล่วที่ดูดีกว่านะครับผมแต่จริงๆเนี่ยความสูง2คนเนี่ยไล่เลี่ยกันนะครับความเร็วก็คล้ายๆกันนะครับเทคนิคก็ไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่ามาเซลเวนิกเหลือสัญญา5เดือนซึ่งณตรงนี้เราก็อาจจะแอบจ้องไว้ก่อนเลยก็รอหมดสัญญาแล้วก็ชิงตัวมาก็ได้นะทุกคนนะแต่ว่าก็ต้องดูครับว่าเขาจะยอมย้ายมาอยู่ทีมเราหรือเปล่าเขาอยู่ระดับแฟรงก์เฟิร์ตนู่นเลยฮะมาเซลเวนิกเขาไม่อยากจะย้ายมาอยู่ทีมเราครับถึงแม้เขาจะเหลือสัญญาน้อยกว่า5เดือนนะครับตามกฎแล้วเนี่ยเราน่าจะจีบแบบฟรีๆได้เลยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเขายังไม่ได้อยากจะย้ายมาอยู่ทีมเรานะครับแต่ว่าซาวาเตาเนี่ยเขาไม่ได้ปิดโอกาสที่จะย้ายมาอยู่ทีมเรานะเราสามารถไปตามจีบแน่นอนครับถ้าเกิดเรา play safe จริงๆนะครับสองคนนี้เนี่ยถึงแม้จะมีความเก่งกาจใกล้เคียงกันนะฮะแต่ว่าเราก็ยังไม่รู้ว่า status ที่แท้จริงเนี่ยเก่งมากน้อยแค่ไหนนั่นหมายความว่าเราจะขอยืมก่อนละกันนะครับแล้วก็เรียบร้อยครับการขอยืมออสการ์ซาวาเตาก็เป็นไปอย่างไม่ได้มีปัญหาอะไรครับตอนนี้เนี่ยเราก็รอ2คนนี้เนี่ยตัดสินใจแล้วก็จะยอมมายืมตัวกับเราอีกครึ่งฤดูกาลหรือเปล่าคือทางด้านของออสการ์ซาวาเตาถ้าได้2คนนี้เข้ามานะผมว่า squad เราในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังน่าจะค่อนข้างแน่นขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะฮะและก็ล่าสุดครับโอ้ข่าวร้ายครับออสการ์ซาวาเตาเขาปฏิเสธที่จะย้ายมาร่วมทีมเรานะโอ้โหอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ผิดแผนเล็กน้อยนะตอนแรกคิดว่าเขาจะยอมมาครับแต่สุดท้ายไม่ยอม <laughs> กลายเป็นว่าก็ไม่เป็นไรนะครับซาวาเตาไม่อยากย้ายมาก็ไปหาผู้เล่นคนอื่นละกันและก็ล่าสุดครับเอ็มเบมบ้ายอมที่จะย้ายเข้ามาสู่ทีมเราด้วยสัญญายืมตัวระยะสั้นครับเฮ้ยไอเด็กคนนี้เนี่ยมันมีใจเหมือนกันนะคือมันกำลังจะได้ย้ายไปอยู่กับเก๊งแต่ว่ามันเลือกเดอะบอยยูเต็ดเฮ้ยโอ้โหนี่ต้องชื่นชมเหมือนกันนะนี่ครับโอ้โห ถ้าฟอร์มดีนะผมสัญญาเลยนะว่าจะยื่น ไปซื้อขาดนะทุกคนต้องรอดูครับกับกองกลางตัวรับรูปร่างสูงครับ ความแข็งแกร่งเนี่ยผมว่าเพิ่มได้ในอนาคตแน่นอนนะนี่ถ้าเกิดมาคู่ซิงเกิลร้านและเกิดฟอร์มดีนะโอ้โหผมบอกเลยว่าซื้อขาดแน่ๆครับทางด้านของโนอาเอ็มเบมบ้าแต่ก็ตอนนี้ก็ต้องรอดูก่อนครับว่าน้องจะปรับตัวมากน้อยแค่ไหนครับกับกลางรับ ที่ย้ายข้ามฟากจากบุนเดสลีกาเยอรมันมาสู่ฟากฝั่งของอังกฤษนะเรียบร้อยครับสัญญา6เดือนครับว่ากันต่อครับ ว่าจะได้ย้ายมาอยู่แบบถาวรหรือเปล่าครับ นี่คือ status คร่าวๆนะครับผมของฝากฝั่งโนอาเอ็มเบมบ้านะ ถ้าเราเจาะลึกไปเรื่องของความเร็วก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่ได้ขี้เหร่และก็ไม่ได้แย่ความแข็งแกร่ง 76 ถือว่าโอเคนะ นอกเหนือไปกว่านั้นเนี่ยการ control บอลถือว่าเป็นจุดเด่นนะ เพราะพี่แก control บอลได้ดีครับ จ่ายบอลสั้น short pass ได้ดีนะ แล้วก็ slide tackle กับ stand tackle ถือว่าดี เฮ้ยทำเป็นเล่นไปถือว่าไม่ได้แย่นะ และก็อีกหนึ่งคนคือที่เราปรับเปลี่ยนให้เขาเป็นหน้าขวาแบบเต็มตัวครับ คือทางด้านของออมจีซุงนะ รายนี้ก็ดูลักษณะเลยยืนขวาค่อนข้างอันตรายกว่ายืนซ้ายควรจัดไป เรียบร้อย และประเด็นคือผมเพิ่งรู้ว่าเอเรียตเบิร์นผมเจ็บครับ เป็นในเรื่องของเจ็บกล้ามเนื้อสะโพกนะโอเค ไม่ได้เจ็บเข่าไม่ได้เจ็บต้นขาก็ยังดีทุกคนเป็นในเรื่องของสะโพกนะ ถือว่าโชคดีที่เราดึงอัลเบิร์ตอากูเดโรเข้ามาครับเป็นกองหลังชาวอาร์เจนตินนะ ยังดีนะที่เรามีสับเปลี่ยนนะครับเพราะว่าเอเรียตเบิร์นนี่คือตัวตึงตัวสำคัญของทีมเลยนะและแน่นอนครับเดี๋ยวเราอาจจะได้เห็นฟอร์มเจ้าหนุ่มโนอาเอ็มเบมบ้าครับครั้งแรกนะครับกับเกมกับวอลซอนะในศึก EFL Trophy ครับวันนี้เราจะเจอกับวอลซอโดยการบุกไปเยือนนะวอลซอเนี่ยอยู่ในลีก 2 นะอันดับ 12 ตอนนี้นั่นหมายความว่าเขาค่อนข้างต่ำชั้นกว่าเรานะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วในเกมนี้ก็ไม่ได้ตึงสักเท่าไหร่สามารถ rotation ลงได้ครับในเกมถัดไปนะแน่นอนครับวอลซอในระบบ 4-2-3-1 ครับวันนี้ก็เป็นเกมที่ไม่ได้ยากครับและก็ถือว่าได้ผ่อนคลายสักทีหลังจากที่ part 2 part ที่ผ่านมาตึงทุก part ครับ11ตัวจริงวันนี้ครับกองหลังเป็นอากูเดโรคู่กับบาเรตนะแบ็กซ้ายเป็นเบสแบ็กขวาเป็นวิตติ้งครับกลางรับเป็นเอมเบมบ้าคู่กับซิงการาร์ครับวันนี้จะได้เห็นฟอร์มเจ้าเอมเบมบ้าด้วยครับแล้วก็ปีกซ้ายวาต้ากลางรุกเป็นเบลิกขวาเป็นโคลังโก้หน้าเป้าเป็นไคโรนั่นเองครับเอาละครับผมเกมในศึกฟุตบอล EFL Trophy ครับ สตีเฟนโรเจอร์ครับคุมครบ 100 เกมเลยครับกับการเข้ามารับการคุมทีมทางด้านของ The Boys United ใน ปีนี้ครับก็ถือว่าหน่วยก้านใช้ได้ครับตัวรูปร่างสูงใหญ่แล้วก็เปิดข้ามฟากไปฝั่งขวาสวยงามรัดออกขวาไปที่วิตติ้งแล้ววิตติ้งฝากต่อมาโคลังโก้แต่ว่ามาถึงไคโรฝากเข้าด้านในตรงนี้เบลิกตามน้ำโอ้โหเกือบไปเหมือนกันนะ จังหวะนี้ต่อบอลกันสวยแต่ว่าลูกนี้แม่ยิงย้อนครับมันถือว่ามุมมันค่อนข้างน้อยเลยฮะยากนะลูกนี้วิตติ้งแก้มาที่โคลังโก้โคลังโก้แก้ออกมาฝากต่อมาที่ไคโรป่าจังหวะนี้มาที่เบลิก เบลิกเลือกด้านในที่ล็อกโก้วาต้าตัดเข้ามาด้านในวาต้า ต้องไปทางขวาสุดครับที่ด้านของวิตติ้งย้อนกลับมาที่วาต้าวาต้าหยอดเข้ามาจังหวะนี้แต่มันลึกไปหน่อยครับไม่ถึงวาสโก้ครับมันเลยไป โคลังโก้ม้วนแล้วรอฝากวิตติ้งเติมจังหวะนี้หยอดเข้ามาโฉบเสาแรกเอาลูกบอลลงพื้นโอ้โหยังมาสกัดไม่ทันนี่ครับผู้เล่นของวอร์ซอโอ้ยถือว่าเร็วจัดกัน ซิงการาจิ้มเอาความขยันของซิงการาเท่านั้นจังหวะนี้หลุดขึ้นมาซิงการาจัดให้โอ้โหความขยันของซิโออาริสซิงการาดูต้องชมจริงๆฮะ คือเป็นกองกลางตัวรับที่เราซื้อมาแบบฟรีๆครับทุกคนแล้วดูคุ้มค่ามากๆครับ คือเขาดูเท่าทันแล้วก็ ลูกหนักเนี่ยมีให้เห็นทุกเกมจริงๆครับแล้วไม่ได้เป็นแบบหนักโฉงฉางเลยนะคือเป็นหนักที่ค่อนข้างที่จะชัวร์ครับโดนบอลค่อนข้างบ่อยครับก็อาจจะมีบ้างครับตัดเกมแต่ว่าจังหวะเข้าหนักๆแล้วก็ไม่ฟาวเนี่ยถือว่าซิงการาสทำได้เก่งมาก โอ้ไม่เห็นไม่บ่อยครับซิงการาสทำประตูครับแต่เมื่อกี้ต้องชมนะแล้วเอ็มบ้าโอ้โหดูครับจังหวะเกี่ยวสวยงามหักข้อมาล็อกโกวาต้าวนเข้ามาด้านในวาต้าจังหวะนี้จะจิ้มต่อให้ไคโรแต่มันยาวไปนิดเดียวจะกระชากหนีเบสจังหวะนี้เบสไม่ยอมแล้วเกี่ยวไว้ก่อนเลยเอ้าหมดเวลาพอดีแล้วโอ้โหตอนแรกนึกว่าฟาวครับเป็นครึ่งแรกที่ The Boys คุมเกมได้เยอะกว่าแต่โอกาสจบเอาจริงไม่ได้เยอะครับเพราะว่าวอร์ซอ เป็นทีมที่ค่อนข้างตั้งรับได้แน่นครับวันนี้แล้วเขาไม่ได้มีอาการที่อยากจะบีบเราด้วยครับช่องในการบุกก็เปิดน้อยมากๆฮะวิตติ้งไปเองจังหวะนี้ออกขวามาสุดวิตติ้งคองเข้ามาด้านในวิตติ้งเปิดมาแล้วลึกจังหวะเสาสองโอ้โห ไม่ถึงล็อกโกวาต้าครับ จังหวะที่สองสวนกลับมาจังหวะนี้สวนกลับแต่บาเรตเอาอยู่และแก้ไว้ได้ดีมากครับ ที่ฝากฝั่งของวาต้าวาต้าติดเครื่องฝากเข้าด้านในมาที่ไคโรจับได้ไคโรกดซ้ายจังหวะนี้โอ้โหคมกริบ จัดให้แล้ววัสโก้ไคโร ประเด็นคือจับเข้าซ้ายหันหน้าเข้าประตูมันดันเข้าข้างถนัดพอดีอะโอ้แล้วก็ไม่เหลือครับลูกนี้ยิงอย่างคมเลยดูครับจับปุ๊บแล้วไม่มีคนชิดครับพอด้านหน้ามันเปิดกว้างและซัดเข้าให้โอ้โหดูว่าซัดดีมาก ถือว่านักเตะดาวรุ่งครับของ The Boys ครับมี skill เรื่องการยิงไกลค่อนข้างหลายคนนะว่าจะเป็นเบิร์กวอลมาเชลวาสโก้ก็ดูแหมมีของเหมือนกันนะแล้ววาสโก้ไคโรโหม่งมาเบริกเก็บได้เบริกเลือกขวาสุดมาจังหวะนี้ที่โคลังโก้ โคลังโก้พาออกด้านนอกโคลังโก้บายและหยอดจังหวะนี้ไคโรเสาแรกยิงโอ้โหเข้าหน้าต่างไปโอ้โห ถือว่าทำได้ดีจังหวะนี้ ทดเวลา3นาทีครบแล้วจังหวะนี้ซิงการาสแย่งมาก็เรียบร้อยครับเป็นเกมที่ไม่ได้ยากครับแต่ว่าเราได้เห็นอะไรดีๆครับในเกมนี้หลายอย่างเหมือนกัน อย่างเช่นกองหลังอย่างอากูเดโรวันนี้ถือว่าสอบผ่านนะกับการลงเล่นครั้งแรกครับและก็เอ็มเบมบ้ากองกลางที่ยืมมาจากเลเวอร์คูเซ่นถือว่าฟอร์มใช้ได้ครับรูปร่างสูงใหญ่และก็มีลูกหนักความนิ่งสูงมากครับทุกคนแน่นอนครับเกมที่ผ่านไปถือว่าเราใจชื้นนะเพราะว่าอากูเดโรฟอร์มดีเกินคาดครับเป็นกองหลังที่ดูทรงมีนะครับและก็สามารถจะมาแทนเอเลียตเบิร์นได้พอสมควรนะครับผมในกรณีที่เอเลียตเบิร์นยังไม่ฟิตพร้อม 100% นะครับผมค่อนข้างไว้ใจ อากูเดโรพอสมควรนะฮะหลังจากที่ดูฟอร์มในเกมที่แล้ว อีกหนึ่งรายก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันนะคือทางด้านของโนอาเอมเบมบ้าตัวนี้ยืมมาจากฟากฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นและพี่แกฟอร์มดีมากๆในเกมแรกครับทุกคนยืนคู่กับซิงอาระนี่คือกองกลางตัวรับ2คนที่ค่อนข้างเหนียวแน่นนะเอาละครับทุกคนเดี๋ยวทีนี้เนี่ยผมว่าเรามีเงินอยู่3ล้านอาจจะใช้ในการซื้อนักเตะได้ไม่หมดนะครับผมแล้วเอามาลงทุนกับการเสริมโค้ชดีกว่านักเตะของเราจะได้มีพัฒนาการที่ดีขึ้นในอนาคตนั่นเองครับและก็เรียบร้อยครับเพเดอร์สันนะครับเข้ามาเป็นสตาฟอีกหนึ่งรายให้กับ The Boys United ครับซึ่งเพเดอร์สันเนี่ยเป็นได้ทั้งสตาฟกองกลางและก็กองหลังนะเป็น skill 4ดาวทั้งคู่แต่ว่า ดาวที่น้อยไปหน่อยครับเพียงแค่5ดาวเท่านั้นตอนนี้ถ้าบวกทางด้านของเพเดอร์สันเข้าไปก็จะเป็น9ดาวนะผมว่าเอาลงกองกลางดีกว่า และก็ล่าสุดนะครับผมกองหน้าอย่างวัสโกไคโรเซลติกครับขอยื่นซื้อเข้ามาที่ราคา 1.7M นะจริงๆเนี่ยไคโรครับหลังจากที่เจอแม็กนิวเนี่ยเข้ามาสวมบทบาทในทีมนะพี่แกแทบไม่ได้ลงเลยเพราะว่าแม็กนิวพี่แกต้องยอมรับว่าค่อนข้างโหดเอาเรื่องครับวัสโกไคโรก็กลายเป็นนักเตะที่อาจจะยังรีดฟอร์มไม่ได้เต็มที่นะและผมก็กำลังพิจารณาว่าเราจะขายดีไหมถ้าได้หลัก2ล้านผมว่าไม่ได้แย่นะคือเซลติกเนี่ยเป็นทีมที่มีสัมพันธ์ดีกับเราอยู่แล้วครับเพราะว่าเขาปล่อยให้เรายืมล็อกโกวาต้าและก็ยอมให้เราจ่ายค่าเหนื่อยเพียงแค่ 40% เท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากจะโกงอะไรเขามากครับทุกคนแต่ว่าผมขอ2ล้าน minimum แล้วกันผมว่าน่าจะเป็นราคาที่ดีที่สุดนะครับและก็เซลติกตอบกลับมาขอเพียงแค่ 1.8M เท่านั้นครับงั้นเราขอเพิ่มเป็น 1.9 แล้วกันผมคิดว่าน่าจะแฟร์ที่สุดนะสำหรับดีลนี้ครับเพราะว่าวัสโกไคโรเพียงแค่17ปีเท่านั้นน่ะเรียบร้อยครับโอเค เราตกลงที่จะขายวาสโกไคโรออกจากทีมครับเนื่องจากน้องเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเราเปิดโอกาสให้เตะคนอื่นในแดนหน้าน่าจะมีโอกาสเติบโตได้ดีกว่าไคโรนะอีกหนึ่งรายการครับคือศึก FA ครับนะเราเนี่ยเริ่มต้นในรอบแรกครับกับการเล่นในราวที่2ครับกับการเจอกับชิลสเปอรี่ทาวน์โดยการเสมอมา 2-2 และต้องไป replay นะครับผมโดยชนะชิลสเปอรี่ทาวน์มาที่2-0ครับเข้าสู่รอบ3ครับมาเจอของแข็งเลยครับผมทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดทีมเยอะแยะไม่เจอเจอทีมพรีเมียร์อีกแล้วเหลือจะเชื่อเขาจริงๆ <laughs> และก็ล่าสุดครับหลังจากที่เราเนี่ยยอมตกลงขายวาสโก้นะครับออกจากทีมนะล่าสุดทันควันครับโจฮานซิปโควิชครับกองหน้าจากลาปิดนะชาวออสเตรียก็ถูกเจรจายืมตัวเข้ามาแบบ short term นะครับผมเข้ามาสำรองให้กับทางด้านของชาลีแม็กนิวนั่นเองครับคือเราต้องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้านะและก็ต้องมาดูครับว่าเงิน budget ที่เพิ่มขึ้นหลังจากที่ขายวาสโก้เราจะไปซื้อและก็ลงทุนในจุดๆไหนกันแน่ฮะ11 ตัวจริงของ The Boys ครับมีฟรานซิสครับลงเป็นประตูเช่นเดิมนะครับผมและก็จะมีอากูเดโรวันนี้ได้ลงตัวจริงเลยนะเนื่องจากเอเลียตเบิร์นเจ็บครับและก็โจโจฟินี่ฟิตไม่ทันครับจำเป็นต้องใช้อากูเดโรคู่กับบาเรตเช่นเดิมในเกมที่แล้วนะแน่นอนครับกลางรับซาเมกจะกลับมาครับกลางรุกเป็นเบิร์กวอลและหน้าเป้าเป็นแม็กนิวส่วนนักเตะที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือแบ็กซ้ายอย่างด้านของเบสครับ ประเด็นคือเบสฟิตไม่เต็ม 100% ด้วยฮะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดทีมจากฝั่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นทีมที่เราเล่นด้วยไม่ง่ายแน่นอนครับกองหน้าของเขาใช้เป็นโฮเชกนะโอ้โห ก็ถือว่าเสริมกองหน้ามาได้ดูเดือดมากครับเบรนท์ฟอร์ดในปีนี้และแน่นอนครับเกมกำลังจะเริ่มที่บ้านของเบรนท์ฟอร์ดครับวันนี้เดอะบอยส์ยูไนเต็ดมากันแบบไม่ครบองค์ประชุมด้วยเลยครับ จิกรัตข้ามฟากไปฝั่งซ้ายครับถือว่าแม่นใช้ได้ครับมาที่เบสฝากต่อมาช่องนี้ม้วนมาที่แม็กนิวแล้วโดนลุม2แม็กนิวจังหวะนี้ล้มลงไปแล้วเป็นจุดโทษไปเลยโอ้โห ไปงัดแงะกันอยู่ตรงนั้นครับแม็กนิวใช้วิชาตัวเบาครับล้มลงไปเลย อู้ยดูว่าจังหวะนี้ ไม่รู้ว่าโดนอะไรยังไงมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่เอาเป็นว่าจุดโทษไปแล้วครับ และแม็กนิวครับจะลุกขึ้นมาสังหารเองเลยครับเจอกับทางด้านของรายา แม็กนิว วิ่งเข้ามาซัดจังหวะนี้โอ้โหคมกริบเช่นเดิมฮะ ลูกจุดโทษของเขาถือว่าไว้ใจได้และเป็น 1-0 จาก BYD แล้วครับจังหวะจุดโทษที่ได้มาแบบงงๆเหมือนกัน และลูกนี้ก็วิ่งเข้ามาซัดแล้วรายาเนี่ยซื้อตรงกลางครับแม่คือตอนแรกผมคิดว่ารายาน่าจะพุ่งซ้ายนะแต่ว่าเขาเห็นไปทางขวาแล้วก็โอ้โห ก็หยุดชะงักไปเลยเป็น 1-0 จากชาลีแม็กนิวเลยครับพอตเตอร์วนเข้ามาจิ้มจังหวะนี้โอ้โหดีมันลึกไปโอ้ไม่งั้นนี่ก็เกือบเหมือนกัน อากูเรโรจังหวะนี้เลือกใกล้ๆครับที่ซิการาสและซิการาสกระชากออกขวาซิการาสพาจังหวะนี้บันเทิงหรือเปล่าและออมจีสุกเสียบไปก่อนครับโอ้โหแต่ยังไม่ขาดโฮเชกฝากเข้าไปตรงกลางและต้องวิ่งกันหน้าตั้งฝากมาด้านข้างเสียบไปเลยโอ้โหถือว่าต้องช่วยกันเลยจังหวะนี้ครับและจังหวะนี้สวนกลับที่ล็อกโกวาต้าฝากเข้าด้านในแล้วเบิร์กวอลช้าไปอย่างวาต้ายังแก้มาแล้วออกด้านข้างอากูเรโรฝากต่อมาที่คิรันเบสหลุดขึ้นมาคิรันเบสเปิดไปเสาสองจังหวะนี้มองแล้วก็โอ้โห แม่ต้องมาให้ใบเหลืองย้อนที่จีซุงครับคือเป็นหน่วยกล้าตายเมื่อกี้ เพราะว่ายังไงก็ต้องสกัดไว้ก่อนเดี๋ยวมันไม่ขาดครับแต่ก็ยังดีที่เบรกไว้ได้นิดนึงเนี่ยคือยังไงก็ต้องทำแหล้วเพราะว่ามันไปแล้วแน่นอนนะ หลายยาจังหวะนี้ฮิกกี้แล้วชาลีแม็กนิวโอ้โหตามอยู่เอาแล้วแก้มาแม็กนิวจังหวะนี้สวนกลับแม็กนิวหลุดขึ้นมาแปะโอ้โห ไปเข้าเท้าซ้าย คือถ้าขวาเนี่ยคือได้ลุ้นแน่นอนจังหวะนี้คือบีบจนได้เรื่องครับแล้วบอลมันยาวไปหน่อยครับมันไปเข้าเท้าซ้ายอ่ะมันเลยปิ้นออกครับอูถ้าเข้าขวานี่รู้เรื่องเลย เลือกอย่างไรแล้วจังหวะนี้วิ่งเข้ามาซัดบิลโมยิงชนคานโอ้โหตัวรอดไปและแก้สวนมาที่เบิร์กวอลอาละ 3-2 ครับเบิร์กวอลจี้มาฝากต่อที่ออมจีซุงเลือกทางขวาจีซุงสวนกลับมาแล้วจังหวะนี้จีซุงหลุดขึ้นมายกมาเสาสองแล้วจัดให้ที่วาต้าบอลทะลักเข้าไปเรียบร้อย 2-0 โอ้โห เป็นไปได้ครับ โอ้วันนี้ BYD มาแบบมุ่งมั่นจัดๆครับทุกคนในการเล่นเกมรับและเกมรุกเข้าสุดทุกจังหวะจริงๆฮะ กูต้องชมนะ <laughs> อูเล่นโคตรดีแล้ววันนี้โต้กลับมา 3-2 แล้วจริงๆลูกนี้เหมือนจะแรงไปครับทางด้านของจีซุง แต่ยังแก้ได้ที่ล็อกโกวาต้าครับลูกนี้ราย่าเนี่ยปัดไม่ออกครับคือมันมาค่อนข้างจ่อแล้วด้วยครับ และก็เป็น 2-0 เลยครับโอ้โหเซอร์ไพรส์หนักจากฝั่งลีกวันออกขวาป่ะซิงการาสป้ายต่อมาที่ฮันครับหลุดขึ้นมาหันส่งต่อเข้ามาตรงกลางแล้วแม็กนิววนกลับมาขวาสุดมาที่ฮันหักเข้ามาแต่ จะตามน้ำแต่ไม่ได้ กันเชอร์ปั๊มที่ซิงการาสโอ้โหเบรกได้อีกแล้วซิงการาสโอ้วันนี้ต้องชมจริงๆฮะแล้วออกที่เอมิโม เอาไปทิกกี้ครับขออภัยจังหวะนี้มาสวยๆแล้วก็ชากออกมาด้านข้างย้อนกลับมาแล้วเปิดเข้ามาด้านในโฮเชกโอ้ยเสียง่ายอีกแล้วลูกนี้ เหมือนกับว่าแหมเครื่องหลังยังไม่ค่อยตื่นนะในด้านของ The Boys โดนง่ายแล้วโฮเชกเนี่ยโอ้โหลูกนี้จริงๆก็แอบ ตั้งข้อสงสัยกับผู้รักษาประตูเราเหมือนกันนะคือมันก็ไม่น่าเสียง่ายขนาดนี้ถ้าเกิดโดนยิงเรียดลอดขาอะไรเขาว่าไปอย่างนะทุกคนแต่ว่าโดนแสกหน้าเลยอ่ะโอ้โหปิดเสาแรกไม่ดีครับ โอ้เสียง่ายต้องแก้เกมเลยครับต้องเบรกโมเมนตัมก่อน แล้วเบิร์กวอลครับโอ้โหแบ็กซ้ายพี่แกเล่นไม่น่าจะถนัดนะครับผมมายืนได้สักพักเดียวก็ต้องเปลี่ยนเป็นเอ็มเบมบ้าลงมาเล่นเป็นกลางรับและส่งซิงการาสไปเล่นแบ็กซ้ายแทน แล้วจังหวะนี้ครับมาอีกแล้วที่ฝากฝั่งของเบนฟอร์ดยิงไกลติดบล็อกเอาสวนกลับของเดอะบอยบ้างแล้วเลี้ยงขึ้นมาแล้วก็จบเรียบร้อยครับโอ้โห92 นาทีทดครบแล้วเป็น 2-1 ครับ BYD บุกมาชนะเบรนท์ฟอร์ด แบบสุดช็อกเหมือนกันโอ้เป็นทีมแห่งการฆ่าทีมใหญ่จริงๆนะเจอเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนำก่อน 2-0 ในครึ่งแรกครึ่งหลังเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดเล่นดีกว่าเราแบบโอ้เท่าตัวเลยเพราะว่า พี่แกเริ่มตั้งสติได้ครับบีบ press และก็เกมเร็วมากครับทุกคนส่งกองหน้ามาอัดกันนะทำให้เราต้องเล่นหลัง 3 และสุดท้ายเราเอาตัวรอดไปได้ครับ และผ่านเข้ารอบต่อไปถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ดีมากๆครับของทีม The Boy United และ FA ครับรอบ 3 ก็จบลงหมดทุกคู่ครับรอบต่อไปก็ต้องไปลุ้นกันต่อว่าเราจะได้ไปเจอใครครับ คือถ้าขอแบบปราณีกันนะแชมเปี้ยนชิพก็พอทุกคน คือพรีเมียร์ลีกอังกฤษทุกนัดก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเอาจริงๆอ่ะ และก็ล่าสุดครับเปิดตัวทางด้านของซิปโควิชครับ กองหน้าจากฟากฝั่งของทีมชาติออสเตรียนะครับจากทีมลาปิดนะ อะไรครับผมอย่างน้อยครับเราก็ได้เติม squad ของฝั่ง striker เข้ามาแล้วนะเนื่องจากวัสโกไคโรเดี๋ยวพี่แกตกลงย้ายซบไปที่เซลติกเรียบร้อยครับทุกคน แต่จะว่าไปตอนนี้กองหน้า 2 คนในทีมเราคือ 2 คนที่เรายืมมาหมดเลยครับ กองหน้าที่เป็นสัญญาถาวรไม่มีแล้วนะโอ้โหเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาจะตกไปอยู่ในปีหน้าแน่นอนครับการลากกองหน้าตัวจริงเข้ามาสู่ทีม และเป็นที่แน่นอนแล้วครับ ตอนนี้ทางด้านของ The Boys United ครับนำห่างอันดับที่ 1 อยู่ราวๆ 9 แต้มตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะฉลุยครับในการที่โอกาสที่เราจะขึ้นเลื่อนชั้นนะสูงมากกับฟอร์มตอนนี้ของเราครับ โดยการแพ้ไปเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้น ก็ต้องมาดูระยะยาวว่าเราจะสามารถรักษามาตรฐานอีกครึ่งปีที่เหลือได้หรือเปล่าครับ ก็ต้องมาลุ้นกัน เส้นทางสู่แชมเปี้ยนชิพในปีหน้าค่อนข้างสวยหรูครับ และทีมเราจะโตขึ้นอีกหนึ่งระดับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ให้กับช่องโบดฟักด้วยละกัน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย